ไอ้พาวนี่ไม่ใช่คนแล้วพาวไอ้นี่มันกลับปะแล้วเฮ้ยมันดูซีดไปเปล่าบิ๊ดดูจะไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
โอเคปะเนี่ยครับ ทำไมหน้าซีดจังเลย
ก็มึงทำอ่ะมึงทำมันก็สิ
ไอ้เหี้ย
วันนี้นะครับเราได้มอบหมายภารกิจคลายเครียดกับน้องๆทีมงานที่ work from home อยู่นะครับเราจะให้น้องๆนะครับแต่งรูปของพวกเรานะครับเพราะว่าใครเนี่ยจะสามารถแต่งออกมาให้แบบพวกเรา ดูดีหล่อเท่
มันขึ้นอยู่กับฝีมือคนแต่งอะดิ
ชื่นอยู่กับหน้าเราด้วย
หน้าเราก็ประมาณนึง
หน้าเราก็ประมาณนึงก็ถือว่า
แล้วถ้ามันแกล้งเราอะ
เรียกว่าแต่งไม่ยากอะไรทุกคนสามารถเอารูปที่ไปแต่งนะครับไม่จำกัดสไตล์ภาพเลยไม่จำกัดโทนสีเลยจะความคิดสร้างสรรค์อะไรให้เต็มที่ขอให้แต่งมาแล้วโดนใจที่สุดเราจะไปลง IG ด้วย
ไอจีใคร
IG พวกเราไง
อ๋อเหรอ
เขาจะแต่งให้ถ้าเราชอบรูปไหนสุดเราก็จะไปลง IG
กลัวจะไม่ชอบอะไรเลยดินี่คือรูปเมนเหรอ
โอเคไหม นี่คือรูปที่เราจะให้แต่งนะครับ
ไม่น่ามันขนาดนั้นนะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเขาไปแต่งให้อ่ะพี่เหว่งคิดว่าอยากให้มันออกมาเป็นยังไงพี่ถึงจะแบบ happy กับมัน
ถ้าส่วนตัวพี่เหรอพี่อยากให้เป็นช่วงนี้ work from home อยู่บ้านใช่ไหมพี่ดู Avenger ซ้ำหลายรอบอะพี่อยากเป็น
โทนี่สตาร์ค
โทนี่สตาร์กอะ
อยากเป็นโทนี่สตาร์คอีกแล้ว ส่วนผมอยากให้มันแบบจริงของผมดูดีอยู่แล้วนะผมพร้อมลงเลย
พี่ก็พร้อมลงเลยนะ ดูมีพุงนิดนึงแล้วดูโทรมๆไปหน่อยนึง แล้วดูหน้ามันอีกนิดนึง
แต่เดี๋ยวลองแต่งก่อนว่าอาจจะดีขึ้นดู
ว่าเอาเลยเอาดูของเติ๊ดก่อนก็ได้นี่ใครอะ
รูปผมก่อนแล้วกันจากเซน Let's Girl นะครับเขามีชื่อภาพด้วยนะเกาหลีเกาใจ
เกาหลีเกาใจ
วันนี้นะคะได้รับภารกิจแต่งรูปให้พี่เติ๊ดนะ
อ่ะ
เป็นรูปนี้ ก็คือครีเอทีฟให้ฟรีมากว่าแบบแต่งสไตล์ไหนก็ได้ให้เป็นสไตล์เราอะไรแบบนี้
แต่ต้องถูกใจพี่เติ๊ดด้วย ถึงจะแต่งสไตล์ไหนก็ตาม
แอปพลิเคชันที่เซนใช้ประจำก็จะเป็น Beauty Plus นะคะ อันนี้คือน่าจะแต่งมาระดับหนึ่งแล้วหรือเปล่า
มึงลองพื้นมาเซน
เขาบอกแต่งมาระดับหนึ่งแล้วไม่ได้แต่งนะแต่ง
มึงลองพื้นไง
ใช่ไง cushion ไง
มึง cushion ไปไงของกูไม่มีเลยของกูหน้ามันแผลบเลย
ใช่ โหของพี่นี่เหมือน cushion มาแล้วนะไม่น่าเชื่อเลยไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่ได้ใช่นะ
ถ้าปากซีดลงอ่ะ
เติมปาก
เราก็ต้องเติมปาก
อ๋อมันแยกปากแยกอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยกูไม่เคยรู้เลยนี่
แต่เวลาปกติผมแต่ง manual ดูปากผมอิ่มเลย
แต่ว่ามันจะดู ไม่ใช่ตัวพี่เติ๊ดไปหน่อย contour หน้าให้หน่อย ขอมาเริ่มมาดูที่แบบ flare บ้าง
ใส่ flare ด้วย
หมายอ๋อให้ว่าเหรอวิตายละ
หล่ออยู่นะเอาจริงๆผมชอบไหม
ไม่ชอบ
มีความวิงวิงแบบปิ้งมันหล่อแล้วอะไม่รู้จะไปแต่งอะไรเขาเพิ่ม
ใช่ มันหล่อแล้วเซน
เออของกูแย่แล้วอย่างนี้
อย่าไปเติมดาวเติมอะไรมากผมว่ามันหล่อแล้ว
ที่แมงวันเอาไว้เพราะว่าเป็น เอกลักษณ์
เฮ้ยหล่อเลยนะเนี่ย
พักเจออนโอปป้าคาราเมลดีกว่ากำลังดีดูแบบไม่เวอร์เกิน
เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อนี่แต่งสีผมพี่ดูดิ
อ๋อเออจริงว่ะ
ป้า
อย่างนี้ทำให้ทุกคนนี่แบบสไตล์สามารถเห็นชัดขึ้นนะ
อันนี้ผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ผิดผิดผิดเหมือนโฆษณาแว่นเลยเนี้ย
ปัง ต้องไป cast คอแล้วหรือเปล่า
หล่อนะ แต่เหมือนแบบเป็นคนอื่นแล้วอะ
กด save ค่ะ
แต่ก็ยังอยู่ในมุมที่ถ้าผมพัฒนาตัวเองไปอาจจะไปถึงจุดนั้นได้
เป็น ต้องยอมรับว่าเบ้าหน้ามึงถือว่าใช้ได้นะ
พี่ชมไปเปล่า
บุญจริงแต่ถ้าเป็นอายุเท่ากันนะสูสีเบียดกันไม่ลงอ่ะ
อ่ะเรามาดูภาพจบกันนะครับโอ้โห so handsome อ่ะ
มึงคนเกาหลีเหมือนกันนะ
ผมอ่ะเป็นคนตาไม่เท่ากันพี่
ตาไม่เท่ากันไม่แปลกนะ
มันตก
มันไม่แปลก
ไม่ใช่ไม่เท่ากันมันเพิ่งมาเป็นมันตกอ่ะ
เทปยึดไว้นี่ กูตกสองข้างเลยกูตกอย่างนี้เลย
เวลาต้องจัดการ ตกสองข้างโอเคแต่ตกข้างเดียวพี่ดูนะคนดูดูนะครับผมตกข้างเดียวคุณดูสิ
ก็อีกข้างหนึ่งก็ยังดีก็ยังเต็มอยู่คิดอย่างนี้ดิ
ผมชอบครับแล้วผมอาจจะไปทำผมสีนี้ด้วย เพราะผม
ดี
ดำมากผมสีนี้มันดูอ่อนลงนะต่อมานะครับเป็นรูปของพี่เหว่งนะครับ แต่งโดยขนุนจาก Let's Girl
ภูมิใจเนี่ยโอปป้าไม่ใช่อัปป้าคืออะไรวะเนี่ยอัปป้ามันเป็นสัตว์ไม่ใช่เหรอสัตว์ที่เหมือนอูฐอ่ะ
สัตว์ อาป้าแปลว่าคุณพ่อปะนี่ไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ป้าแปลว่าคุณพ่อเชดตั้งชื่อดีนะชื่อนี้นะครับโอปป้าไม่ใช่อัปป้าโอเค
วันนี้จะมาแต่งรูปพี่เหว่งในธีม โอปป้าไม่ใช่อัปป้า <laughs> พี่เหว่งนะคะเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วเราจะมาแต่งให้ดูมีความหนุ่มขึ้นมีความเป็นโอปป้ามากขึ้น
โหอยู่จะแต่งฝรั่งให้เป็นเกาหลีจะไหวเหรอ
นั่นน่ะดิ แม่งกูก็เกิดอยู่ในรัสเซียนะ
อยู่ๆจะแต่งนิโคลัสเคจให้กลายเป็นพักเซลอยได้เหรอ
มันไปไม่ได้เราไปไม่ได้
Beauty Plus นะคะ
Beauty Plus
นี่โฆษณาแอปเหรอ
Beauty Plus นี่โปรแกรมเดียวกับเซนผมเดี๋ยวผมโหลดมาใช้มั่งอันนี้ดี
ทำไมเอารูปนี้วะรูปนี้กูดูแบบกูดูปากงุ้มอ่ะเหมือนนกเลย
เพราะพี่ชอบทำปากอย่างนี้
มีรอยสิว มีหลุมสิว มีความแดงจากสิวนะคะก็จะเพิ่ม
เออลบให้หน่อยสิ
มันจะช่วยลดริ้วรอยด้วยดูนะ ปุ๊บปุ๊บ อู้ smooth เลย
อ๋อ
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยกูต้องไปหัดทำบ้างแล้ว
<laughs> แต่งไปก่อนไงเผื่อจะพี่จะไปฉีดโบท็อกจะทำอะไรพี่ดูหนุนกำลังลดส่วนที่พี่ไม่เคยให้ลดเลยนะต่อให้ไปฉีดโบท็อกพี่ก็บอกหมอว่าห้ามลดตรงนี้
อย่างนี้เหรอ ใช่ห้ามลดอันนี้เป็น signature
แต่เขากำลังจะลดให้ดู
ก็ยังขมวดอยู่นะคะ พี่เหว่งชอบถ่ายรูปแบบขมวดคิ้ว เอาเป็นว่าเป็นโอปป้าที่เครียดแล้วกันว่าทำไมตัวเองหล่อขนาดนี้
signature ไอ้หนุนไม่เข้าใจเหรอ
เพราะว่า
ลดไม่ได้
รอยนั้นลบยาก
ขนาดลดยังไม่ได้เลยใช้แอปยังไม่เอาไม่อยู่อ่ะ
โอ้ ต้องใช้โบท็อกเท่านั้นน่ะ
หมอโบท็อกก็เคยฉีดนิดนึงนะแต่เอาไม่อยู่เหมือนกัน หมอบอกโทษนะครับไม่ขึ้น
ทุกคนครับพี่เหว่งเขาฉีดโบท็อกแล้วเขาบอกว่าห้ามเอาตรงนี้ออกเป็น signature เขา
อันนี้
ขนุนก็ยังพยายามเอาออกเลย
เติมผมแต่ก็ไม่
เอาออกทำไมมันเป็นแบบทำให้เรารู้สึกว่าเป็นแบบเป็นที่น่าเกรงขามอันนั้น
หุย hairline
งอกจังตรงที่งอกคืองอกเลย
หัวงอกกู ตอนนั้นยังไม่ได้ย้อมผมไง
ทำไม หนุนพูดงั้นนะเขาบอกอันที่งอกคืองอกเลยเฮ้ยใช้2 แอปเลย
เฮ้ย
อันนี้
เปลี่ยนแอปเลย
ล่างมันจะอุ๊ยฉลาดมาก
อ๋อ
อ๋อให้ไป
ไดคัทไดคัท
ยืนอยู่ อ๋อให้พี่ไปยืนอยู่ที่ต่างประเทศแล้วนี่มันไม่ใช่โอปป้านะนี่ไปยืนอยู่ที่ยุโรปนะเนี่ยอเมริกานะ
นี่แต่งเสร็จแล้วเหรอของพี่เหว่งไปแต่งน้อยจังอะ
อ่ะประมาณนี้
เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูน่ารักกรุบกรีบ
นี่ไม่ตั้งใจนะ ตั้งใจแล้วเหรอ
ความตั้งใจแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่เขาตั้งใจแล้ว
ไม่เห็นเติมสีผมสีแดงอะไรให้เลยเออแว่นเบิ้ลไม่ใส่ให้อ่ะ
อ่ะลองดู
ดีอยู่นะปากงุ้มไม่หน่อยวะมันแต่งให้ปากโค้งขึ้นไม่ได้เหรอ
ขอภาพ
ขอบเป็นพิกเซลเลย
อันนี้เอาลง
อันนี้
IG ได้ไหม
ก็นึกว่าลูกพี่ทำอ่ะเพราะมันเป็นความฟุ้งฟิ้งไงมีหัวใจจินทำได้นะอย่างเงี้ย
โอ้ โอเค
จินทำได้นะบอกให้จินไม่ธรรมดานะ
เอาลง IG ได้ไหมล่ะ
เอาลงได้
คนต่อมานะครับก็กลับมาที่ผมนะครับเอาเป็นเอม
เอมนี่โอ้โห
จากกราฟิกชื่อภาพนะครับพาพี่เติ๊ดไปเป็นมีมหนัง
เอมนี่น่าจะดีนะ
นี่เป็นกราฟิกมือเทพของเรานะครับ
ครีเอทีฟส่งรูปมาให้ บอกว่าให้ช่วยแต่งให้หน่อย
มันทำบีบเสียงทำไมเอม
มาเท่เลย มาหล่อเลย จะให้แต่งยังไง ก็คือนึกอะไรไม่ออกแล้ว นอกจากพระเอก
เฮ้ย ต้องขึ้นเงินเดือนให้เอมอีกแล้วมั้ง
ไปตัดเงินในหนุนก่อนได้ไหม มันแต่งกูนิดเดียวเอง
มาดูกันว่าพี่เติ๊ดจะได้เป็นพระเอกหนังเรื่องอะไร
อ๋อนี่ไม่ใช่แอปเลย
ใช้ Photoshop
เฮ้ยกูอยากได้แบบนี้บ้างอะทำไมไม่ให้เอ็มแต่งกูเป็นโทนี่สตาร์กวะ
เฮ้ย นี่คืออะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ย Star Wars ไง
โหเอมแม่งทำเร็วอ่ะ
ถึงว่างานเราเร็ว
ใช่
ที่มีเอ็มคนเดียวก็พอนะคนอื่นไม่ต้องมีหรอก
เสร็จแล้วเหรอจะบอกนะ
เสร็จแล้ว
นี่คือใครอ่ะ
นี่มันหน้าเหมือนกูเลยนะ
ตาผมไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเติ๊ดมึงกังวลเรื่องตาเกินไปแล้วมึงควรจะกังวลเรื่องนิสัยมากกว่า
กังวลเลยพี่
<laughs> เฮ้ยมีผู้หญิงด้วย
เป็นมีมเหรออ้าวเสร็จแล้ว
เอ้า เฮ้ยตกลงจะเพิ่มเงินเดือนจริงป่ะ
ได้ไม่ละ
<laughs>
อ้าวไปดูภาพจบไปดูภาพจบ
แล้วดูเส้นดิไม่เกี่ยคอด้วย <laughs> หน้าโคตรลอยเลย <laughs> ก็เหมือนมึงไปอยู่ในทุ่งหญ้าไง
คืออะไรอะมีมอย่างเงี้ย ก็แล้วหุย
ต้องใส่คำพูดไม่ต้องใส่จริงๆมันต้องพิมพ์คำพูดสวัสดีจ้ะเธอว่าจริงโอ้ฉันหล่อไหมจ๊ะว้าว
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างงี้เป็น Star Wars เป็นใครเฮ้ยนี่เจได
เออไม่
พอมาดูใกล้ๆอ้าว
อ้าวฉันเจเดิร์ด
<laughs> เจเติ๊ดนี่หว่านี่
<laughs> อ๋อเนี่ยฉันเจเติ๊ดอ๋อ
<laughs> ต่อนะครับเอาพราวตากล้องของเรานะครับชื่อภาพว่าอยากเห็นแปะเหว่งอารมณ์ดีเห็นไหม
แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าพี่อะอารมณ์ไม่ค่อยดีเราก็เลยอยากเห็นแปะเหว่งอารมณ์ดี
ไอ้พาวพูดอย่างนี้นี่คนเขาตีความหมายรู้เลยนะว่ากูเป็นคนที่หงุดหงิดอ่ะ
เราก็จะมาแต่งภาพพี่เหว่งกัน พี่เหว่งตอนนี้หน้าตาดูทะมึงทึงนะคะ
อ๋อคือรูปนี้
อ๋อมันจะทำให้ปากพี่โค้งขึ้นเว้ย
พี่เหว่งหน้าตาดูตึงเครียดมากเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้พี่เหว่งยิ้มและก็อารมณ์ดีมากขึ้นนะคะ
เฮ้ย แหกหมดแล้ว เฮ้ย ไอ้พาวนี่ไม่ใช่คนแล้วพาว ไอ้นี่มันกลับปะแล้วพาว
อันนี้ลงไอจีได้ป่ะ
ไม่ได้นี่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
พาว
ยิ้มอย่างมีนัยสำคัญ
ในยะบ้าอะไรเราไอ้พาวนี่ไม่ใช่คนแล้วพาว
ยิ้มแบบอันนี้ยิ้มแบบนีนัยยะอะไรเห็นอย่างเงี้ยหนีแล้วล่ะ
สุขสว่างสดใสนะคะ
อ๋อทำตาโตขึ้น
อุ้ย ไม่ควรให้พาวทำอะไรนี่กับปะชัดๆแล้วเอาหัวล้านนี่จบเลยเฮ้ยพาว
ขึ้นได้
นี่คือแกล้งกันแล้วเนี่ย
โอเค
โอเค
โอเคหน้านิ่งๆเลยนะ
แต่ว่ามันยังไม่หมดลงแค่นี้นะคะแล้วเราก็จะใส่รูป
เอามาเทียบกับแล้วเบรนเขาเหรอ
พี่เหว่งลงไปนะคะ
เบรนสองรูปเข้าหากันเหรอใช่ป่ะ
ไม่รู้เลยพี่
มันอาจจะดูเป็นแบบธรรมชาติขึ้นหรือเปล่า
เราก็จะเลือกรูปพี่เหว่งยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะไว้ข้างๆกับ
มาวางทับกันเหรอ
พี่เหว่งที่หน้าตาทะมึงทึงนะคะ
เฮ้ย
นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเหรอเนี่ย
กูเหมือนหมาเลย กูเหมือนหมาอยากได้ของ
<laughs> ยิ้มแบบโคตรอึดอัดอะ นี่ยิ้มออกแนวแบบ
คล้ายๆเหมือนแบบถาม
เข้าสังคมอะเข้าสังคมแล้วแบบเราไม่สนิท
ใช่ใช่ ผมครับ
เซฟรูปนะคะ
เฮ้ยพาว กลายเป็นหนุนทำดีขึ้นมาเลยนะ อันนี้มันเหมือนวิญญาณอะ พาวพี่เหมือนหมาเลย
ไปดูรูปจ้า
เหมือนหมาเลยว่ะ
จริงๆคือแบบ เข้าสังคมละคนแม่งเยอะ
ฉีกยิ้มฉีกยิ้ม
แต่ฉีก
ฉีกยิ้ม
กูไม่อยากคุยกับแม่งเลยแต่คนแม่งเยอะ
หนึ่งสองสามแงว กลายเป็นหมาเลยพาวแม่งเล่นกูแล้วกูว่าต้องตัดเงินเดือนได้ไง
เอาลงไอจีได้ไหม
ไม่ได้
ได้นะอันเนี้ย
เดี๋ยวกูไปลบข้างๆออกก่อน
คนต่อมานะครับบีทแล้วกันบีทตัดต่อนะครับชื่อภาพพาพี่เติ๊ดขึ้นปก magazine
อุ้ยน่าสนใจนะ
สงสัยว่าทำแบบเต็มที่เลยอันนี้
ขอบอกก่อนว่าผมเคยถ่ายภาพมาก่อน แต่ผมไม่ใช่ตากล้อง ไม่ใช่ช่างภาพ อันดับแรกนะครับ ก่อนผมจะแต่งภาพทุกครั้ง ผมจะหา reference ก่อน
เอ้ยนี่มันเล่นจริงจัง
อาจจะมีหักมุมนะ
คอนเซปต์คือออกเป็นแนว magazine หน่อย นิตยสาร Time อะไรเงี้ย ของพี่เติ๊ดเนี่ยลุกได้เลย
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้แบบนี้บ้างวะ
เรายังไม่รู้ผลเลย
พอเราเพิ่ม shadow ส่วนดำต่างๆที่อยู่บนเส้นผมที่มันมืดๆ เราก็จะเห็น volume
นี่คนแต่งผมก็แต่งจริงจังกันนะ
ด้วยความที่เป็น
ทำไมของกูไม่มีใครจริงจังเลย
มาจาก
ก็จริงจังนะ
กล้องรถผมว่าผมจะไม่ทำให้หน้าดูฟรุ้งดูเนียน
ฟรุ้งฟรุ้งฟรุ้งไม่มีรอเรือเว้ย
นี่ใต้ตาผมโคตรดำอ่ะซูมใกล้ไปเนี่ย
กูดำกว่านี้อีก
เริ่มมองไม่ชัดแล้ว
โคตรเอาจริงเลยนี่มันเอาจริงหรือเล่นอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันดูซีดไปเปล่าบิ๊ด
แล้วก็ไล่ไปตรงคิ้วด้วย
ดูจะไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
โอเคปะเนี่ยครับ ทำไมหน้าซีดจังเลย
ก็มึงทำอ่ะมึงทำมันก็สิ
โอเค ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ทำการ reset มันนะครับ
reset ให้กลับไปที่เดิมเหรอนี่ทำอะไรหักมุมเหรอ
เราใช้ preset เลย เรียบร้อย นี่แหละที่ตั้งใจไว้ หนังที่ดีอ่ะมันต้องมีการหักมุม
เห็นไหมกูว่าแล้ว
คือก็สรุปก็คือใช้ preset ที่มีอยู่แล้วตลกนะบีทตลกนะเนี่ย
เขาเตรียมไว้แล้วมีอยู่แล้ว
ใช้ได้เว้ย
อ๋อชมตัวเองอีก
ดูดี
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
แม่งทำภาพเสียหมดเลย
<laughs>
เอาจริงไปเปล่าใช้ Lightroom แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ ตอนแรกเข้าใจว่าพอซูมเข้าไปอาจจะมีภาพเล็กๆหลายๆภาพไงกรอบการภาพนี้
เพื่อให้ดูเป็นพิกเซล
แต่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้อยคนต่อมาคนสุดท้ายนะครับชีบิวภาพสมมุติแปะเหว่ง
แปลว่าอะไรวะมันเปลี่ยนกูไม่ใช่กูดิ
น่าสนใจ
ประหลาดแน่เลยอะชัวร์เลย
โจทย์ที่พี่ฝ้ายให้นะคะก็คือ ให้แต่งรูปตามสไตล์ของเราเองมาดูกันว่าแบบใครแต่งเก่งกว่ากันนะคะซึ่งบิวเนี่ยคิดไว้ว่าแบบมันอาจจะต้องมีความเวอร์นิดนึงเพราะว่าบิวเน้นสมมุติไม่ได้เน้นสมจริง
เอาแล้วไง
สมมุติก็
สมมุติก็คือไม่ใช่กูอะ
stylize ไงภาพแบบเขาเรียก stylize
ดูหวานแต่ว่าก็ยังดูแบบมีความ
เอาเข้าไป
อมเปรี้ยวนิดหน่อย
อมเปรี้ยวด้วยกูบูดหมดแล้ว
ก็ มีความสมมุติ
มาอีกแล้วแอปนี้
เฮ้ยแต่อันนี้แอปบีดีหน่อยนะเพราะว่าไอ้บิวมันเป็นคนที่แบบเป็นช่างแต่งหน้าด้วยไง
สงสัยจะดีจริงๆ
ปรับด้วยมือก่อนแบบพวกตามเส้นต่างๆ
นี
นี่ลบร่อยเหี่ยวออกไปด้วย
ไม่ต้องใช้ฟิลเลอร์นะครับ
ทีหลังไม่ต้องไปแล้วโบท็อกโอ้ยเป็นไงเราไอ้
นี่ <laughs>
โอ้โหบิวมันลบออกเกลี้ยงเลยเห็นไหมมันแปลกเลยเนี่ยเติ๊ด
ไม่แปลกนะทีหลังพี่ฉีดโบท็อกพี่ลบนี้ออกไปเลย
เฮ้ยมันทำได้อย่างนี้เลยเหรอ
ทำให้คนโดนเยอะโอ้โห
ประมาณนี้
เฮ้ยแค่ใต้ตาหายไปก็ดูหนุ่มขึ้นเหมือนกันนะสงสัยมีรูปลงไอจีแล้ว
เฮ้ยเอาตรงนี้ไปลงเลยได้ไหม
<laughs> ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวมันไปกันใหญ่
อุ้ยตายจริงอยู่ดีก็หน้ามีโครงเข้มไปปะวะ
<laughs> บิว ดูมันสนุกนะ
พี่เหว่งเนี่ยจะต้องแบบมีความแบบคางวี
นี่กูยังไม่วีเหรอเนี่ย
เออผมว่าพี่
กูว่าคางแหลมเป็นเข็มแล้วนะ
วีอยู่แล้วนะ โอ้เขาเติมคอ เขาเติม
เติมความยาวของคาง
เพราะว่าเราเน้น
ให้มันไม่ทู่
สมมุติปีกหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ยาวไปอ่ะไม่ชอบอ่ะ
หล่อนะเนี่ยมีคนทำให้พี่จริงจังแล้วนะ
ความซอฟเนี่ยปีกเล็ก
ดูปีกเล็ก
เฮ้ยมันเปลี่ยนมันทำได้อย่างนี้เลยเหรอ
สันจมูกมาดูดิ
มันดูไม่ใช่คนแล้วนะมันดูเป็นภาพแล้วอ่ะ
อะไรผมดึงลงมานิดนึงพี่เหว่งเนี่ยอาจจะแบบ
ดูไม่ใช่คนอะไร อ๋อดึงลงมา
อยากเปลี่ยนทรงผมบ้างเพราะว่าไม่เคยเห็นพี่เหว่งเปลี่ยนทรงเลย
โอ้โห
อ้าว
ทรงเก่าลัด
ให้กู เป็นหัวแหลมเลยไอ้บิว
วิวเขาจะเดี๋ยวแก้ให้ไม่แหลมพี่
ใช่เหรอกูเป็นแห้วแล้วนะ
พี่แบงค์ไงวงแคสไง
ไอ้บิวนี่เป็นแห้วแล้วนะได้อะไรเล่า
เท่นะพี่เหว่งดูทรงนี้ดีอ่ะปากเนี่ยถ้าเราแบบ อยากได้แบบดูเก๋ดูแปลก
ม่วงเหรอ
เราสีนี้ไปเลยค่ะสีรูจ
เอาเข้าไปกู
ถ้าเอาแบบที่ก่อนถ้าทำผมเนี่ยพี่น่าจะเอาลงไอจีได้ละ
อันนี้กูไม่รู้จะเอาลงดีเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้เริ่มดูแต่งหน้าไง
นี่เป็นกอลัมน์แล้วนะบิว
เฮ้ยหน้าพุ่งเลยตอนนี้หน้าพุ่ง
พุ่งเลยพร้อมชนเลย หัวก็พร้อมพุ่งพร้อมพุ่งชนกันหัวไปเลยม่วงไปเลยอ่ะไหนมึงแปลกมาขนาดนี้ละไอ้บิว
เดี๋ยวผมไปโหลดแอปนี้มาใช้บ้างดีกว่า มาดูรูปเสร็จกันนะครับที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ลงไอจีไหม
ลงไม่ไหว
เฮ้ยมันสวยนะมันจะไปอยู่ในเพจเราในช่องเรานั้นเนี่ย
มันก็ดูแปลกๆอะนะแต่ว่าก็
โอเคไหม ลงไอจีได้ไหมล่ะ
ถ้าเป็นภาพก่อนหน้านี้ดูดีกว่าแต่ก็ดูใช้ได้นะฝีมือการแต่งถือว่าดี รู้เยอะดีจบไปแล้วนะครับ
สรุปนะครับพี่เหว่งครับ
ครับ
พี่เหว่งชอบรูปไหนมากที่สุดครับ
โอเคมีของไอ้หนุน
มีของพาวที่ยิ้มไปออกงานส่วนเลสเกิลนะครับโอปป้าไม่ใช่อัปป้านะครับเขาก็พาพี่เหว่งนะครับไปอยู่ที่เขาบอกว่าเป็นแม่น้ำฮันนะแล้วก็มีชีบิลนะครับที่ผมรู้สึกว่ามีความทุ่มเทในการแต่งรูป
อืม พี่คิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้นะถึงแม้มันจะดูไม่ใช่พี่เท่าไหร่แต่ว่าบิวก็บอกว่าเป็นโจทย์ของสมมุติไงก็น่าจะเป็นภาพนี้แหละ
เอาลงไอจีอะ
ลงก็ได้
เราคุยต้นคลิปว่าเราจะลงไอจีนี่
ลงก็ได้อะ
เป็น profile picture ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> โอเคชีบิวครับชีบิวทำได้ดีมากครับแล้วก็ได้ลูกของชีบิวก็ครองใจพี่เหว่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะส่วนของผมนะจริงผม
ของมึงเอาภาพนั้นเอาภาพที่เป็น Star Wars
ของเอมเหรอนี่ของชีเอมนะครับแล้วก็มีของชีเซนนะครับที่ออกมาดูเป็นโอปป้าเลยซึ่งอันนี้เหมาะกับการลง
อืม
IG มากอ่ะรูปนี้ผมจะเอาไปลงใน IG
มึงน่าทำสีแดงนะผมอะ
ส่วนของบีทก็เอาไปลงในเพจ Facebook แล้วกัน
ของบีทนี่เอาไปสมัครเรียนดีกว่าวะกูว่า
<laughs> เราก็ต้องให้เซนอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่าน้องเซนดูแบบใช้เวลากับมันส่วนคนอื่นดูแบบ
ดูเล่น
ดูเล่น
ดูแกล้ง
<laughs> ดูแกล้งเราซะมากกว่าใครอยากจะแต่งบ้างเดี๋ยวเราจะทิ้งรูปไว้ ที่คอมเมนต์ Facebook นะครับ
โอ้ยต้องมีคนเอากูไปทำแปลกๆแน่เลยถ้าเกิดมีคนไปทำนะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับเทพลีลากับการที่น้องๆมาแต่งรูปพวกเรานะครับขอลาไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา